สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะมาทำการดูแลน้องหมากันนะคะ น้องหมาก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปดื่มน้ำก่อนนะคะ ก็การดูแลน้องหมาก็จะดูแลแบบนี้ทุกวันนะคะ การดูแลของเรานะคะ ก็จะมีนะคะ มีการหยอดหูนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมียาป้ายตานะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็มียาหยอดตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีสำลีค่ะ เอาไว้ชุบน้ำยาหยอดนะคะ สำลีแผ่นนะคะ หรือว่าจะเป็นสำลีก้อนก็ได้นะคะ น้องหมาของเราก็พร้อมแล้วนะคะ ไปค่ะ เราทำการหยอดตาให้น้องหมากันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ น้องหมาของเราพร้อมแล้วนะคะ หาที่ตั้งกล้องก่อน เราจะทำการป้ายตาก่อนนะคะ แม็กซิส ป้ายเลยค่ะ โอเค ต่อไปก็หยอดตานะคะ โอเค โอเค เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นยาที่เหลือนะคะ มาค่ะ จะเช็ดหูให้น้องหมานะคะ ซึ่งน้องหมาจะไม่ชอบการเช็ดหูเลยค่ะ เช็ดหูกันนะ เช็ดหูกันนะ ต้องตะล่อมตะล่อมค่อยๆเช็ดนะคะ ดูสิคะ น้องหมาก็ไม่รู้รอคอยให้เราเช็ดหู หรือว่าคงจะคิดว่าเสร็จแล้วนะคะ แต่ความเคยชินน้องหมาคงไม่รู้ว่าเราทำการดูแลให้เขาเสร็จหรือยังนะคะ ค่ะ ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำการเช็ดหูให้ก่อนนะคะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ